ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ขอสกัดน้องพี่น้องรักและภักดีบารมีสีเกต บิดพอมาบิดพอมานับนับ เชียร์ มาสีเกต มาสีเกต 3 4
ขอเสียงตบมือให้กับสีเขียวครับ จะเห็นได้ว่านะครับแนวคิดในการประสานเสียงในแนวต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไป3สีแล้วนะครับ สีเขียวนำทีมโดยคุณครูณัฐพร
ทองพูนค่ะ
ทองภูลนะครับ สีเหลืองคุณครูคำสิงห์บุรณศรีสีแดงคุณ